ปีศาจผู้สร้าง ไหนใครอยากให้งานก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็ว หรืออยากได้ความสามารถแบบวิศวกร สถาปนิก แต่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ขอแนะนำมาลฟาส ปีศาจลำดับที่ 39 ในคัมภีร์ Ars Goetia เขาเป็นอธิการผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรก ผู้ปกครองกองทัพปีศาจของนรกทางแห่งทิศตะวันออก อเมมอน ตามตำนานมาลฟาสปรากฏเป็นนกกา ผู้มีสติปัญญาเฉียบคม แต่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ เขามีพลังเกี่ยวข้องกับ ความรู้ การสร้างอาคาร ตึกที่ซับซ้อน และการทำลาย ในเวลาเดียวกัน อำนาจของมาลฟาส สร้างป้อมปราการ เมือง หรือโครงสร้างใดได้อย่างรวดเร็ว ราวกับร่ายเวท และทำลายมันได้ในพริบตา เปิดเผยความลับของศัตรู และทำลายแผนการที่ซ่อนอยู่ สร้างกองทัพ สร้างอาวุธ และวางโครงสร้างการรบ บางตำรากล่าวว่า เขาสามารถทำให้มนุษย์เป็นอมตะ หรือเพิ่มอายุขัยได้ แม้จะเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง แต่ตำนานเตือนว่ามาลฟาสไม่ใช่ผู้ที่ควรไว้ใจง่าย หลายครั้งเขายอมรับคำอัญเชิญ แต่กลับหักหลังผู้เรียกอยู่เสมอ ในแดนนรก มาลฟาสถูกยกย่องว่าเป็นสถาปนิกแห่งสงคราม ผู้สร้างอาวุธ และป้อมปราการให้กองทัพปีศาจ เป็นทั้งผู้วางแผน ผู้สร้าง และผู้สังหารในร่างเดียวกัน